คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆ งานคือเครื่องมือในการสร้างชีวิต หรืออาจจะมีใครหลายคนเรียกว่างานคือชีวิต ถ้างานคือเครื่องมือในการสร้างชีวิต หรืองานคือชีวิต แต่ถ้าสมมุติว่าช่วงเวลาที่คุณทำงานไม่มีความสุขล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ หลายคนทำงานวันละ 8 ชั่วโมง นั่นหมายถึง 1/3 ของชีวิตคุณ ทิ้งไปกับการทำงาน หรือใช้ไปกับการทำงาน แต่หลายคนบอกว่าฉันหนักกว่านั้นนะ ฉันทำงานวันละเกือบ 16 ชั่วโมง ก็หมายถึง 2/3 ของชีวิตคุณค่ะ ใช้ไปกับการทำงาน คุณมาดูว่าถ้าสมมุติว่าคุณทุ่มเวลา 1/3 หรือ 2/3 ของชีวิตไปกับการทำงาน แต่มันเป็นการทำงานที่คุณไม่มีความสุขล่ะ คุณจะรอทำงานหนักเหนื่อย แล้วใช้เวลากับความสุขตอนบั้นปลายของชีวิต คือฉันอดทนทำไปก่อน เดี๋ยวฉันเกษียณแล้ว ฉันจะมีความสุขอย่างนั้นหรือ มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณค่ะ คุณรอมีความสุขตอนเกษียณไม่ได้ คุณรอมีความสุขตอนทำงานสำเร็จไม่ได้ คุณจำเป็นต้องมีความสุขระหว่างการเดินทางด้วย เพราะไม่รู้ว่าคุณจะได้อยู่จนถึงเกษียณจริงไหม คุณจะได้อยู่จนถึงวันมีความสุขจริงไหม เพราะฉะนั้นความสุขระหว่างทาง หรือความสุขของคนทำงานหนักนี่แหละ ที่พี่มองว่ามันจำเป็นที่สุด และคุณจำเป็นต้องมีด้วย เพื่อให้คุณมีความสุขตลอดระยะเวลาการเดินทาง และมีความสุขมากยิ่งขึ้น เมื่อถึงวันที่คุณสำเร็จ หรือเมื่อถึงวันที่คุณเกษียณค่ะ และวันนี้ค่ะ Success Podcast มีเคล็ดลับความสุขของคนทำงานหนักมาแบ่งปันกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณจะได้ยินบ่อยๆว่าคุณต้องทำงานอย่างมี passion คุณต้องทำงานอย่างมีเป้าหมาย เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำงานอย่างมีเป้าหมายค่ะ เป้าหมายจะเป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนให้คุณทำงาน คุณรู้สึกเหนื่อยและหนักกับการทำงาน แต่เมื่อคุณมองไปที่เป้าหมาย คุณจะรู้สึกมีความสุขเองค่ะ ในระหว่างวันที่คุณเหนื่อย คุณพักแล้วก็คุณมองไปที่เป้าหมาย คุณจะรู้สึกยิ้มยิ้มและคุณจะรู้สึกมีความสุข ข้อแรก ถ้าคุณทำงานอย่างมีเป้าหมายได้ มี passion ในการทำงานได้ คุณจะเกิดความสุขระหว่างทางค่ะ ข้อที่2นะคะ คุณต้องตัดสิ่งไม่สำคัญออก ในช่วงของการเดินทางค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ คุณจะทำงานส่วนตัว คุณจะทำงานธุรกิจ คุณจำเป็นต้องตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกเสมอค่ะ สิ่งที่ไม่สำคัญเช่น คนที่ toxic ในการทำงาน หรือคนที่มีความสัมพันธ์ที่ toxic กับคุณ ตัดออกไปค่ะ หรือคุณตัดคนที่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นในชีวิตคุณเลย คนที่ชอบพูดถึงคุณในแง่ที่ไม่ดี คนที่ชอบวิจารณ์คุณในบางสิ่งบางอย่าง คุณตัดออกไปค่ะ คนที่ 3 ที่คุณจะตัดออกไปคือ คุณจำเป็นต้องตัดคนที่ชอบให้คุณทำงานให้ ชอบไหว้วานคุณ ชอบเอาภาระงานของเขามาให้คุณทำ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่กล้าปฏิเสธค่ะ วันนี้คุณจำเป็นต้องปฏิเสธคนเหล่านั้นให้เป็น ถ้าคุณต้องการความสุขระหว่างการทำงานนะคะ นั่นคือเคล็ดลับข้อที่ 2 ค่ะ ตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไปบ้าง เคล็ดลับข้อที่ 3 ต้องชาร์จแบตตัวเองตลอดเวลา การชาร์จแบตตัวเองเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะ หลายคนบอกว่าฉันทำงานไปเลยยาวๆ 10 ชั่วโมง เสร็จแล้วค่อยพัก บางครั้งค่ะ ชั่วโมงที่ 6 ชั่วโมงที่ 7 ชั่วโมงที่ 8 ประสิทธิภาพในการทำงานของคุณลดลงแล้ว เพราะว่าร่างกายคุณล้า ร่างกายต้องการพักผ่อน แต่คุณยังฝืนทำอยู่ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณพักระหว่างชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงที่คุณทำงานหนัก 10 นาทีค่ะ ออกไปผ่อนคลาย ออกไปเดินเล่น ฟังเพลง หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกมีความสุขระหว่างนั้น เพื่อการชาร์จแบตค่ะ ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ ประสิทธิภาพของการทำงานของคุณจะดีกว่าคุณทนยื้อจนถึง 10 ชั่วโมง แล้วค่อยพักยาวทีเดียวค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ มีการพักจริงๆ คือที่เรียกว่าหยุดทุกอย่างจริงๆ หลายคนทำงานตลอดเวลา 6 ชั่วโมงก็แล้ว 8 ชั่วโมงก็แล้ว โทรศัพท์เปิดตลอด เพื่อให้ลูกน้องโทรหา เพื่อให้คนโทรหา ยามที่คุณหลับ ยามที่คุณต้องการพักผ่อนกับครอบครัว ยามที่คุณอยากดูหนังฟังเพลง คุณก็ยังตอบคำถาม คุณก็ยังแก้ปัญหาตลอดเวลา ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะจำเป็นต้องปิดเรื่องราวแบบนั้นบ้าง เช่น 4 ทุ่มไปแล้วเนี่ย ฉันไม่รับโทรศัพท์แล้วนะ ยกเว้นว่าครอบครัวโทรมา ฉันจะไม่ตอบแชทแล้วนะ หลัง 4 ทุ่ม ฉันจะไม่แก้ปัญหาง่ายๆที่แบบว่าลูกน้องทะเลาะกันตบตีกันแล้วนะ หลังจาก 4 ทุ่ม หรือคุณจัดตารางเวลาไว้เลยว่า 1 เดือนฉันจะใช้เวลา 1 วัน เพื่อปิดทุกอย่างจริงๆ คือชัตดาวน์ทุกอย่าง แล้วฉันจะแบบนอนนิ่งๆ มีความสุข ฟังเพลง ดูหนัง พักผ่อน อ่านหนังสือไป ถ้าคุณจัดเวลาแบบนี้ได้ คุณจะมีพลังในการทำงานทุกวันค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เป็นเคล็ดลับค่ะ ลองทำสิ่งใหม่ๆ หลายคนทำงานหนักแล้วก็คุ้นเคยกับงานเดิมๆ ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปหาสิ่งใหม่ๆเลย ลองเปิดให้ตัวเองทำสิ่งใหม่ๆบ้าง สิ่งที่เป็นความท้าทาย สิ่งที่เป็นความตื่นเต้น เช่นไม่เคยไปแบบ ปีนเขาก็ลองใช้เวลาไปปีนเขาดู ไม่เคยไปเดินเล่นคนเดียวในสถานที่ต่างๆ เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะคุยกับใคร ไม่ค่อยอยากจะเจอคนแปลกหน้า ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ลองทำสิ่งท้าทาย ลองหาความตื่นเต้นให้กับตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกมีพลังปลุกความสุข มีพลังของความสุขเข้ามาเติมเต็มตัวเองบ้าง ข้อที่ 6 อย่าตัดสินใจใคร และอย่าให้ใครมาตัดสินใจคุณค่ะ บางครั้งคุณอาจจะตัดสินเขาจากสิ่งที่คุณเห็นเขาในอดีต แล้วคุณก็ตัดสินเขาเลยในวันนี้ บางครั้งคุณอาจจะตัดสินเขา เพราะเรื่องราวความผิดพลาดที่เขาเคยทำมาก่อนในอดีต หรือบางครั้งใครก็ตัดสินคุณจากเรื่องราวที่คุณเคยทำ วันนี้ถ้าคุณต้องการมีความสุขค่ะ ให้เห็นสิ่งที่คุณเห็นจริงๆตรงหน้าอย่างยุติธรรมกับเขาด้วย ตัดสินเขาจากเหตุการณ์ตรงหน้า ดีกว่าตัดสินใจใครบางคนจากอดีตของเขาค่ะ และที่สำคัญอย่ายอมให้ใครมาตัดสินคุณจากอดีตของคุณเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 7 นะคะสำคัญที่สุดค่ะ มีงานวิจัยพบว่าการมีมิตรภาพที่ดีในการทำงานนั้นสำคัญต่อความสุขในระยะยาวของชีวิตคุณอย่างมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องหาใครสักคนในที่ทำงานค่ะ ที่มีความสุขระหว่างมื้อเที่ยงกับคุณได้ พูดเรื่องราวขำขันตลกกับคุณได้ ฟังสิ่งที่คุณพูดแม้จะไม่ตลก แต่เขาอาจจะหัวเราะไปกับคุณได้ หรือบางครั้งคุณเครียด คนคนนั้นค่ะ อาจจะนั่งฟังคุณบ่นไปเรื่อย ในเรื่องราวที่แบบอาจจะไร้สาระกับคุณได้ เพราะฉะนั้นสร้างมิตรภาพในที่ทำงาน ก็จะต่อยอดความสุขกับคุณได้ค่ะ นี่คือ 7 เคล็ดลับความสุขของคนทำงานหนัก ลองนำไปใช้นะคะ ใครใช้แล้วดี ใครใช้ข้อไหนบ่อยๆ แล้วเกิดความสุข แบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ